6 สาเหตุที่คนฉลาดมักมีเพื่อนน้อย 1. เขาผ่านอะไรมาเยอะ จนรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่ควรเข้าไปสนิท คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์ จะเลือกเปิดใจให้เฉพาะคนที่ไว้ใจได้จริง 2. เขาใช้เวลาอยู่กับตัวเอง มักใช้เวลาอยู่ด้วยตัวเองมากกว่าพยายามเข้าสังคมที่ไม่ใช่ เพราะบางวงสนทนาไม่ได้เติมหรือเสริมพลัง แต่กลับกัน มันดูดพลังชีวิตมากกว่า 3. เขาเข้าใจถึงความสงบ เข้าใจว่าความสงบสำคัญกว่าเสียงหัวเราะที่ไม่จริงใจ เพื่อนน้อยแต่สบายใจ ดีกว่ามีมากแต่ต้องฝืนอยู่ตลอดเวลา 4. ไม่ยึดติดคำว่าต้องมีคนอยู่รอบตัวตลอดเวลา เพราะเขารู้ว่าชีวิตที่มั่นคง นั้นเริ่มต้นจากความสบายใจภายในความเงียบ 5. เขาเลือกมองลึกกว่าภายนอก นั่นทำให้เขาไม่รีบตัดสินผูกมิตรกับใครทันที แต่รอคนที่มองเห็นค่าจริง ๆ เท่านั้น 6. พอรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีเป็นอย่างไร ไม่จำเป็นต้องมีเยอะเพราะบางครั้ง ความสบายใจ มาจากเพียงเพื่อนไม่กี่คน ที่คุยกันได้แบบไม่ต้องระวังคำพูด